ผมก็อยู่กับแบรนด์ MICROTECH นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับและก็ Mixer นะครับวันนี้ผมก็จะเอาตัว Power Amp นะครับหนึ่งแท่นนะครับมาลองขับใส่ชุดสี่คูณสองลองดูนะครับซึ่งวันนี้ผมหยิบยกเอาตัว MICROTECH เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดี หนึ่งแท่นนะครับมาเล่นที่สี่โอห์มนะครับขับชุดสี่คูณสองลองดูนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันครับผม
คืนนี้แหละมันต้องทอนต้องทอนต้องทอนไปให้สุดและหยุดที่หมอนที่หมอนที่หมอนว่าคืนนี้แหละมันต้องทอนต้องทอนต้องทอนไปให้สุดและหยุดที่หมอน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 กระดิกอะกระดิกอะเพลงมาแล้วกระดิกอะตาจะปิดจะปิดจะปิดไม่เคยได้นอนเลยเพราะหลับไม่สนิทแล้วเพื่อนก็ปลุกก็ปลุกก็ปลุกก็ชวนไปเต้นก็ไม่เล่นสนิทสติสติ้งดังตึงตังจะอดใจไม่ไหวแล้วต้องลองลวดลาย
โยกย้ายใส่โมโอเอลดีกับที่ออกไปโยกไปให้สุดแล้วก็หยุดที่จอดไม่มีพอแล้วก็ต้องไปต่อเอลพีไว้แล้วก็ใส่น้ำพอเพลงมาแล้วก็เต้นยาวไปให้สุดก็ไม่มีพักแล้วเธอเนี่ยมันก็น่ารัก
โอ้ยกะดิกะดิกะดิกะเพลงมาแล้วแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงสะใจหนักแน่นไหมครับผมสำหรับคูปองส่วนลดนะครับของแบรนด์ MICROTECH นะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับซื้อผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์ MICROTECH นะครับว่าจะเป็น Power Amp หรือ Mixer นะครับครบยอดขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรับคูปองส่วนลดสูงสุดทันที หนึ่งพัน บาท ถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับรีบๆกันนะครับผม